ครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่าตัวเองน่าจะแย่เกี่ยวกับเรื่องอกหัก แล้วก็จนจนมาแบบถึงเข้าเข้าข่ายของอบายมุขที่มีแบบพวกสิ่งเสพติด อะไรเข้ามาอยู่ในตัวในช่วงวัยรุ่นที่มันแบบหลงแสงสีเสียงทำลายหมด ทำลายสมองทั้งหมดจนมารู้ในภาวะความซึมเศร้าเนี่ยคือแบบว่า รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขในทุกวันที่ตื่น แล้วก็มานั่งถามตัวเองว่า ในวันนี้เราต้องการอะไรพี่ขวัญเชื่อไหมว่าผมรู้สึกว่าต้องการตาย อยากจะรู้ว่าโลกหน้ามันคืออะไรเพราะตอนนี้โลกใบนี้รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่น่าสนใจอีกแล้วจากคำที่หมอบอกให้หาความสุขในเมื่อยาเราไม่แตะแล้วผมเลือกเลือกที่จะไปเล่นการพนันสี่วันนะ เสียไปสิบล้าน ทุกอย่างพังหมดเลยครับพี่ขวัญพังโดยที่ไม่มีชิ้นดีเลย มันเหมือนชีวิตผมมันแตกสลายเข้าไปในเซลล์เลย
หากพูดถึงผู้ชายที่ชื่อแน็กกี้นพดลหรือที่คนส่วนใหญ่มักจะรู้จักเขาในชื่อแน็กกี้เดอะคอมเมเดี้ยนหัวหน้าคณะลิเกสองเทพบุตรสุดที่รักหลายคนก็คงจะนึกถึงความสุขและรอยยิ้มที่เขาได้มอบให้กับแฟนๆอยู่เสมอแต่ภายใต้รอยยิ้มอันสดใสนั้นกลับเต็มไปด้วยความมืดมิดภายในจิตใจ
เอาจุดเริ่มต้นเลยนะครับพี่วันผมเป็นคนโดนตามใจตั้งแต่เด็กพ่อจะรักมากพ่อจะพาไปลงลิเกตลอดอยากได้อะไรก็จะได้ และเป็นคนที่ ชอบเอาชนะ อยู่เสมอ และทำอะไรสุดโต่งตั้งแต่เด็กๆเกเร แล้วไม่ค่อยได้รับความผิดหวัง ได้รับแต่การยอมรับอยู่เสมอเสมอ จนรู้สึกว่า ความผิดหวังของเราเนี่ยมันน้อยมาก เพราะว่าเราเป็นออยู่ในกลุ่มแก๊งเพื่อนก็เป็นหัวโจกที่นำพาเพื่อนไปทำในสิ่งไม่ดีอะไรก็แล้วแต่ อยู่ใน อยู่ในบ้านก็เป็นลูกที่พ่อแม่รักมากที่สุดที่โดนตามใจอะไรอย่างเงี้ยในขณะเดียวกันที่พี่ชายเรา ไม่โดนตามใจเลย และพอเริ่มโตมา มันก็เจอกับบทเรียนชีวิตอะไรเยอะแยะมากมายและเรามีความมั่นใจในตัวเองสูง และย้อนกลับไปครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่าตัวเอง น่าจะ แย่เกี่ยวกับเรื่องแต่ตอนนั้นไม่รู้สึกนะคิดว่าเป็นเรื่องปกติอกหัก กับแฟนคนแรก แล้วรู้สึกว่า มันเสียใจมากแบบมาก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 เหมือนโลกใบนี้มันมืดมนมันอะไรอย่างเงี้ยคือภาวะของหมอบอกอ่ะก็คือมันก็เป็นเรื่องปกติแหละแต่ว่าถ้าเกิดความเสียใจที่มันมากกว่าปกติอ่ะมันก็เข้าข่ายซึมเศร้า แต่ผมมันน่าจะมากกว่าปกติไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรแล้วก็จนจนมาแบบ ถึงเข้าเข้าข่ายของอบายมุข ที่มีแบบพวกสิ่งเสพติดอะไรเข้ามาอยู่ในตัวในช่วงวัยรุ่นที่มันแบบหลงแสงสีเสียง ที่สุดโต่งเลย ก็สุดเลย ทำลายหมด ทำลายสมองทั้งหมด จนมารู้ในภาวะความซึมเศร้าเนี่ยคือแบบว่า รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขในทุกวันที่ตื่น ในทุกวันที่หลับตานอน คิดอะไรก็ลบไปหมด คิดอะไรก็รู้สึกว่า ทำไมโลกใบนี้ มันโหดร้ายจังเลยวะ ทำไมถึงไม่มีความสุขเลยวะ แล้วก็มานั่งถามตัวเองว่า ในวันนี้เราต้องการอะไร พี่ขวัญเชื่อไหมว่าผมรู้สึกว่าต้องการตาย ไม่ได้อยากมีชีวิตอยู่เพราะว่าไม่ได้มีความสุขหรืออะไรนะอยากจะแบบว่ามันหาคำตอบของตัวเองอะว่า
ทำไม อืม
เวลาดับไปแล้วมันเป็นยังไง
อืม
อยากจะรู้ว่าโลกหน้ามันคืออะไรเพราะตอนนี้โลกใบนี้รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่น่าสนใจอีกแล้ว
อืม
พอผมรู้สึกตัวแบบเนี้ย จุดเริ่มที่มันรู้สึกแบบเนี้ยเลยไปหาหมอ
หมอว่ายังไง
เอ่อมันมันในสิบข้อผมมีอยู่แปดข้อครับพี่
ก็ถือว่า
มันจะไล่อะ
อืม
มันคืออยู่ในภาวะถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยก็วิกฤต
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า มันอยู่ที่เราไม่เกี่ยวหรอกความเป็นเอเนกี้อ่ะ
เออ
ก็หมอให้ยามาก็ไม่เอาไม่กิน เพราะว่ากินไปแล้วรู้สึกไม่โอเค กินไปแล้วมันไม่ alert อ่ะ
อืม
มันไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเอง ก็เลยรู้ไม่กิน
แล้วผลเป็นยังไงล่ะพอไม่กินยาหมอ
ก็หลุดจากนั้นประมาณปีหนึ่ง มารักษาจริงๆอ่ะตอนอายุสามสิบ
ก็แสดงว่ามันมีผล อาการมันออกอีกมันถึงต้องไปรักษาอีก
มาดอกอีก ต้องรักษาแบบจริงจังแหละ
อาการรอบสองมันหนักขนาดไหน คิดสั้นเหมือนเดิมไหม
โอ้โหมันจะตายเดียวเลยพี่ขวัญ มันมันคิดอย่างเดียวใช่ใช่มันมันแบบหัวมันก้มลงอยู่แต่เงี้ยผมเข้ามาเล่นลิเกเสร็จปุ๊บผมก้มลงเนี้ยถ้าเกิดแบบว่าทุกๆคนที่อยู่ในทีมงานลิเกนะคือแบบทุกๆคนเป็นห่วงกันหมดก็คือเข้ามาหัวทิ่มเข้ามาหัวทิ่ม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 คือจะฆ่าตัวตาย
ห่างไม่ได้เลย อืม
คือเราดื้อหมอครับพี่ขวัญไปหามาสามหมอ หมอแรกหมอที่สองก็ไม่กินยาพอกินแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นก็หยุดละ หยุดละ
เลย
จนถึงขนาดว่า พี่ที่เป็น นายกสมาคมกู้ภัยเนี่ยเขา
อืม
ให้ไปหาศรีธัญญา ผมจริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ปัญหาหลักๆมันอยู่ที่ความคิดของผมอย่างเดียวเลยพอเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย สิ่งที่ที่มันหนักที่สุดนะครับคือ พี่ขวัญจะหรือทุกๆคนเนี่ยจะจะรู้ว่า สิ่งที่หมอบอกหรือใครบอกก็หาความสุขสิ ความสุขคืออะไร มันกว้างมากนะ แต่ถ้าเกิดตีความสุขของผม ในเวนั้น แสงสีเสียง อีกอย่างหนึ่งครับพี่ขวัญก็คือ พนัน ผมเลือกเลือกที่จะไปเล่นการพนัน หลงทางไปเล่นการพนัน นั่นคือสิ่งที่ผิดที่สุด จากคำที่หมอบอกให้หาความสุขในเมื่อยาเราไม่แตะแล้ว การพนันมันเป็นสิ่งที่มันแตะได้ง่ายแล้วมันก็คือความสุขก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็เล่นสนุกสนาน ขำๆอะไรอย่างเงี้ย พี่ขวัญ สี่วันนะ เสียไปสิบล้าน
สี่วัน
สี่วัน ไม่ได้มีความสุขด้วยก็ในสี่วันนั้นนะ เล่นไปได้มาเสียไปอะไรเงี้ยสี่วัน หนักเลยทีนี้ เป็นซึมเศร้าด้วย จะฆ่าตัวตายด้วย และเงินที่เก็บมาตลอดชีวิต ใช้คำว่าทั้งชีวิตเลยนะ หมดทุกอย่างพังหมดเลยครับพี่ขวัญ
อ๋อ
พังโดยที่ไม่มีชิ้นดีเลย มันเหมือนชีวิตผมมันแตกสลายเข้าไปในเซลล์เลย
อืม อืม
ไม่ใช่กระดูกนะในเซลล์เลยทุกอะตอมของร่างกายดันเป็นความทุกข์เพิ่มทวีคูณเป็นสิบเท่าเลย นี่แหละที่เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าผิดครู เชื่อว่าพ่อแก่น่าจะ ลงโทษเราให้เราเห็นบทเรียน
อะไรคือผิดครู
ก็น่าจะสิ่งที่ผ่านมา ที่ไปแบบหลงแสงสีเสียงไปทำ
อบายมุขต่าง
ต่างๆก็คือเป็นอุทาหรณ์ให้เด็กรุ่นหลังๆนะได้รู้เลยว่าเรื่องแรกเลย ยาเสพติดเนี่ยอย่าแตะเลย
ๆอืม
เด็ดขาดผมขอใช้คำว่าเด็ดขาดเลยนะ
อืม
เพราะถ้าเกิดคุณเข้าไปแตะแล้วเนี่ย คุณจะบอกว่าคุณไม่ติดอยู่เสมอ
เข้าข้างตัวเอง
ถูกต้องครับ
หลอกตัวเองแต่จริงๆแล้วตั้งแต่เริ่มแล้วแหละ
นั่นคือติดแล้ว
อืมใช่
นั่นคือติดแล้ว สองการพนัน บ้านไฟไหม้ยังเหลือที่นะพี่
อืม
การพนันมันหมดเลยนะไม่เหลือสักอย่าง ซึ่งผมอะ
โอ้
ผม ผมขับรถไปที่แบบ ที่ที่หนึ่งแล้วผมจะ
อืม
ทารุณฆ่าตัวเอง
อืม คิดถึงขั้นนั้นแล้ว
ใช่ไม่ได้คิดถึงอันนั้น จะทำแล้วคือลอยไปหมดแล้ว ตัวเองทุกอย่างลอยไปหมดแล้วแล้วก็ไปอยู่ในสถานที่นั้นที่กำลังจะกระโดด
อืม
ให้มันแบบ
อืม
แต่ว่ามันมีภาพ
แล้ว
ภาพโน่ ภาพแม่ ผมก็ยืนร้องไห้ ขึ้นรถ ครับ คือไอ้สี่วันที่เสียเนี่ยมันไม่ได้คิดแค่อย่างเดียวเลยนะพี่หวันไม่ได้คิดแค่ว่าเสียสิบล้านนะหลังจากนั้นมันยาวคืน อยู่จะขายรถ
อืมกูจะไปเอา
โฉนดแบ่งไอ้โน่ขายบ้านเจ้าคืน
อืม
มันยังไม่ยอมอ่ะตอนนั้นน่ะ
เจ้าชนะ
จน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 มารู้สึกว่ามันต้องยอมแล้วนะ จนที่ว่าจะไปทารุณฆาตตัวเอง อย่างหนึ่งเลยตอนเรามีเงิน มันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งคือ มันไม่ฟังใคร
อืม
มันมั่นใจตัวเองมากครับพี่
อืม
กูไม่ต้อง ไม่ต้องเล่นลิเกก็ได้
อืมกูมี
กูไม่ต้องสนใจอะไรก็ได้
อืม
ไม่ต้องคิดถึงอะไรแบบให้มันมากมายอะไรเงี้ย พอเงินหมดอะพี่ขวัญตอนไม่เหลืออะไรแล้วอะ มันรู้สึกเลยว่าเรามองเห็นความรักของคนที่อยู่ข้างๆจากน้องที่ไม่เคยเข้าหาเราเลยอะเดินมาแตะไหล่เราอย่างเงี้ยมันทัดเข้ามาถึงข้างในอย่างเงี้ย
อืม
น้องสาวคนเล็กผมอะ มันมันซื้อกล้องโพลารอยด์มานะมันก็ถ่าย แล้วก็เป็นรูปผมแล้วมันก็เขียนข้อความ
อืม
สู้ๆนะไม่มีใครที่เรียกอยากจะอ่อนแอแต่เราแพ้ใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันมันจำอยู่ในหัวเลยอะ
อืม อืม
พี่โน่ก็บอกว่า ตอนนี้ลองคิดที่ดีก่อนว่ามีอะไรเหลืออยู่บ้าง
อืม
ก็หันไป มีอะไรเหลือวะตอนนี้กูอะ กูไม่เหลืออะไรแล้วนะ
อืม
กูไง
อ๋อ
โหแม่ง
โอ้โห
พี่โน่ให้กำลังใจ ตัดสินใจ พ่อแม่ กอด
อืม
ตัดสินใจไปบอกพ่อเอก
อืม
กราบเท้าแก แกร้องไห้
อืม
ร้องไห้แก ผมบอกอย่างเดียวเลยว่าขอโทษขอโทษพ่อขอโทษขอโทษขอโทษที่ทำให้พ่อผิดหวังขอโทษที่เป็นลูกแบบนี้แล้วก็บอกแกทั้งหมดทุกเรื่องเลยเหมือนที่บอกพี่ขวัญ
อืม
ซึ่งแกไม่รู้เลย ว่าลูกกูไปทำอะไรแบบนี้มา
อืม
เพราะว่า ภาพที่พ่อเห็นน่ะเห็นแต่แสง
รอยยิ้มสนุกอ่ะ
เห็นแต่แสง
อืม
เขาไม่ได้เห็นความมืดเพราะผมไม่ได้เอาความมืดไปให้เขาเขาเห็นพ่อกับแม่ก็ ไม่เป็นไรลูกก็หาใหม่สิ
อืม
เราก็ยังไม่ตาย
อืม
เราเคยอยู่ยังไงอะ ทาวน์เฮาส์เล็กๆเช่าเดือนละ สี่พัน ตอนนั้น
อืม
สิบแปดตารางเมตรแล้วยังอยู่รวมกันครอบครัว
อืม
สี่ห้า คนได้เลย
อืม
ในวันนี้ต่อให้เราไปอยู่แบบนั้นก็ได้มันก็ไม่เป็นไรนี่ลูก
อืม อืมอืม
ทุกคนให้กำลังใจผมหมดเลยอะ
อืมอืม
ทุกคนเรารู้สึกเลยว่าที่ผ่านมาทำไม ทำไมเราถึงเป็นคนเลวอย่างนั้นวะ ทำไมเราถึงมองข้ามสิ่งพวกนี้ที่มันเป็นแบบ ถ้าเกิดเป็นความสุขนะครับพี่ขวัญมันเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว แต่เรามองข้ามไปหมดเลยเราไปมองอะไรก็ไม่รู้ มองว่าเดี๋ยวกูจะต้องไปแบบนู้นคนจะต้องมองมาหาเราแบบนี้จะต้องมาไม่จำเป็นเลย เราคิดเอง
เออ
ว่าต้องการให้คนมองเราแบบนั้นแต่เขาไม่ได้มีเวลาว่างมามองมึงไงนะ
อืม
เพราะฉะนั้นโฟกัส concentrate กับคนที่รักมึงที่ อยู่กับสิ่งที่มันมันมันอยู่เป็นอยู่ตอนนี้พี่ขวัญ
อืม
เฮ้ยแบบนี้มัน มันที่สุดแล้วเรามีแค่ปัจจุบันเว้ย
อืมอืม
เราไม่มีอดีตแล้วมันผ่านมาแล้วอนาคตเราไม่รู้เลยว่าขับรถออกไปมันจะเป็นไงวะ
อืมอืม
มันจะอาจจะพรุ่งนี้กับชาติหน้าไม่รู้ว่าไหนมันมาก่อนกันเลย
เราค่อยๆฟื้นขึ้นมาอย่างไรบ้าง
โอ้โหกว่าจะฟื้นพี่ขวัญมันมันมันก็
ก็ก็ใช้เวลาใช่ไหมแต่ยาก็ยังไม่ได้กินเหมือนเดิม
นานนะ ยากินแล้วตอนตอนนั้นเริ่มรักษาแล้วเริ่มรักษายอมรับมาแล้ว
เริ่มแล้วยอมรับอืม อืม
คือเราเรานั่งคิดว่าอืม ตอนแรกตอนที่มันเป็นอะ ต้องหาเงินให้ได้ เรานั่งคิดว่าเราต้องหาเงินให้ได้วันละหมื่น เป็นระยะเวลาประมาณสามปีกว่ากว่าจะได้เงินสิบล้านนั่นคืน
อืม
แล้วกูต้องมีงานทุกวัน
อืม
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้จะทำไงดีวะ สรุปสุดท้ายแล้ว ปิดจบนะพี่ขวัญ
คือ
ช่างมัน
ไม่ต้องไปยึดคำว่าสิบล้าน
ช่างมัน เสียไปแล้ว
อืม
นี่เพิ่งคิดได้ประมาณสามเดือนเอง อาจจะเรื่องแบบสมองผมน่าจะดีขึ้นจากจากยาเพราะรักษามาเป็นปีละ
อื
กินยามาตลอดละ
มอืมอืมอืม
มันก็น่าจะเคมีถ้าเกิดพูดถึงในหลักวิทยาศาสตร์นะครับเคมีมันน่าจะ
อ่าเขาบอกสารเคมีในอ่า
อ่า ผมก็เริ่มวางด้วยแหละเริ่มวางด้วยก็คือแบบไม่จำเป็นละไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงินให้มันเยอะมากมายตอนเนี้ย ผมตกผลึกมาได้อยู่อย่างหนึ่งว่า เรา เราสำเร็จที่ความสุขครับพี่ขวัญ
อืม
ค่าของความสำเร็จมันวัดค่าที่ความสุขของคนมันจบที่ตรงกลางครับพอพอ
อืม
วันเวลาที่มันดีขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคคิดงานได้แล้ว กลับมาเป็นแน็กกี้คนเดิมแล้ว
อืม
ที่มันโตขึ้นโตขึ้นในที่นี้คือแบบว่าผมเชื่อว่าหลุดจากโรคซึมเศร้าได้ครับพี่ขวัญมันจะมีความสุขมากกว่าเดิม มัน
ตอนนี้ยังไม่หลุดเต็มที่
ถ้าเกิดไม่กินถ้าเกิดไม่กินยานี่ก็
ยังมีอาการอยู่ อืม
ต้องกินอยู่ตลอดผมก็ไปผมก็ศึกษานะบางคนก็กินทั้งชีวิตบางคนก็กินสามปีบางคนกินสามเดือนบางคนไม่กินเลยก็ก็มี
อืม
มันก็อยู่ที่บริบทของแต่ละคนนะแต่ว่าบริบทของตัวผมเองพอเวลาผมไม่กินนะตื่นมาพี่ขวัญมันรู้สึกว่ามันทางกระต่าย กินข้าวก็ไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้มันก็เลยรู้สึกว่าเออกินไปก่อน โลกสมัยนี้กับเมื่อสมัยสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วอ่ะมันต่างกัน ผมอยากให้ทุกคนน่ะ ใช้ชีวิตแบบ เด็ก ไม่ใช่เด็กที่ที่โตนะ เด็ก สองสามขวบ ที่แบบว่า เราลองลองมองย้อนไปในเวลานั้นนะ เรามีความทุกข์กับแค่เรื่องอะไร ไม่ได้ของเล่นแค่นั้นถ้าเกิดพอไม่ได้อีกวันนึงก็หายแล้วไม่จำไม่ฝังเด็กมันไม่คิดอะไรไงให้ใช้ชีวิตแบบนั้นนะ
สอง
ไม่มีความซับซ้อนแต่พอมันเริ่มโตขึ้นมาครับพี่ขวัญ
อืม
เริ่มมีภาวะหรือบริบทของสังคมโดนหล่อหลอมมาให้เป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งที่อยู่ในโลกใบเนี้ย มันคิดเยอะแล้ว จากที่แบบว่า วันนี้ไม่ได้ของเล่น กูต้องเอาของเล่นให้ได้
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้โลกมันเปลี่ยนไปและสังคมโซเชียลในสมัยนี้ครับพี่ขวัญ
อืม
ต้องยอมรับว่าคนในสังคมสมัยนี้เนี่ย รับแต่เรื่องดราม่า ซะเป็นส่วนใหญ่ พอคนเสพเรื่องดราม่าเยอะๆมันสะสมครับพี่ขวัญ เพราะฉะนั้นนะผมอยากให้ทุกๆคนเลือกเสพ แล้วก็ใช้ชีวิต อย่างมีสติและอย่าประมาทเด็ดขาดคุณประมาทแม้แต่เสี้ยววินาทีอาจถึงชีวิตคุณได้ ถ้าเกิดคุณไม่มีสติในการดำเนินชีวิตคุณก็จะไม่มี ไม่มีความสุขในการทำ ชีวิตประจำวันในแต่ละอย่างผมเชื่อแบบนั้น
และในด้านการบริหารวงตอนนี้เราตั้งเป้าหรือมองแผนของคณะไว้ยังไงบ้าง
พี่ขวัญครับ
อืม
ผมอะ พับป้ายตั้งแต่เป็นซึมเศร้าแล้ว
อืม
เลิกเล่นแล้ว
เออ
พับป้ายแล้ว แต่ไม่บอกใคร
อืม
เรือลำเนี้ย จะเดินได้ก็ต่อเมื่อผมกับพี่โน่คนที่ถือหางเรือมันพับแล้วอะ
อืม
คนที่อยู่หัวเรือมันก็ไปไม่ถูกแล้วมันดีครับพี่ที่คิดแบบนั้น
อืม
ทำให้วันนี้ผมมีความสุขเคยคิดแบบนั้นไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้ ทำให้สุด
อืม
ดีไม่ดีช่างมัน เพราะก่อนหน้านี้คาดหวัง คาดหวังมากคาดหวังจนทุกข์คาดหวังในเรื่องที่อยากให้คณะแบบ
อื
ไปอยู่จุดหนึ่งที่มันแบบ
ม
มันเคย มันเคย success อะครับพี่แล้ววันวันที่มันพอมันผ่านโควิดไปแล้วอะมันมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการ แล้วพอมันมาเจอเรื่องเรื่องซึมเศร้าอะพอมันรู้สึกว่า เราสามารถพับป้ายได้แล้ว อะไรเกิดขึ้นก็ปล่อยเลย แค่ทำวันนี้ให้มันเต็มที่ สร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้ทุกคนทำให้ได้ เหมือนที่มันเกิดขึ้น
อืมอืม
ก็เลยก็เลยรู้สึกว่า วันนี้ผมมีความสุขกับการบริหาร
อืม
กับสิ่งที่เป็นอยู่ ถึงแม้ว่าผมผมไม่สนใจว่าใครจะมองเข้ามายังไงแหละ ไอ้นี่เป็นเรื่องที่ดีที่สุดละ
อืมทุกวันนี้ พูดได้หรือยังว่ามีความสุขกับชีวิต
พูดได้แล้วครับ
พูดแล้ว